มาเว้าย่านบ่แน่สะเด้อพี่ลาคลาดีดีๆคือสายบ่มีไผสิมาเว้าลาบาดว่าชูกะแม่นเจ้าไอ้แผ่นเอ้ยกะแม่นเจ้า
อ๋อมาพอหมอลำน้ำมือนี่เนาะ พอมาลำเนี่ยเป็นจังได้ตุกผาย
และพี่พายเอ้ยและอย่าสู่มา
หนาวว่ะ
นอปากเว้าความนั้นนั้นเอ้ยบ่มา
มากแท้
อ๋อ
เอา
ก็ไปเท่าเข้าไปเท่าก่อนได้จังเข้า
ตอนนี้
อ่าทางนี้ไม่เท่า
ตอนนี้พอเฒ่าพายกำลังมาคุยกับแม่เฒ่าพี่น้องเลยเนาะ
ถ้าลูกสาวพ่อบ่ว่า
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ
โอ้ยลูกสาวบ่มักพ่อเลยที่
มาต่อกัน ตอนนี้แม่เฒ่าก็
มานางเป็นยังไงจะบ่มักที่เฒ่าบ่
จักว่าจังได
ลูกสาว
ลุบแล้วลุบแล้ว
มาเอาพะไยก็มี
อ่าพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนาะ
ฮะ เงาว่าพอหัน
จะเอาเป็น
มาแล้วกันชะนางเลยลูกบ่มักลูกบ่เอาแล้ว
แล้วกันบัดนี้ สาวนางที่เป็นโสดตลอดบัดนี้ฮะ
ไปสู้ตลอดเลยตายแล้วบาดนี้เนาะ
บ่ได้ไปขายกระปูอีกบ่มื้อนี้แม่
มา
บ่มีกระปูบ่
เอาไปเลยได้วานนี่
เป็นไหนล่ะแม้ว่าอยากได้พอเป็นหนุ่มๆบ่
บ่
บ่อยากได้เลยนะ
แบบไหนก็บ่เอาเนาะ
ลบแล้วบาดนี้โอ้ย
เราย่านแม่แล้วมีผัว
ตายตายตายจะให้แม่นี่บ่
เราย่าน เราย่านน้องย่านแม่แล้วมีน้องมาย่าขนมละ
อืม
อืม
ตายบาด
สุมนี้ได้ฉันเอาว่าเห็ดผา
บ่เอาจากคนบ่
บ่เอาจาก
บ่
รอ
คน
คนบ่รอเฮงเต๊กันนี่ฮะ
แล้วบาด
สู้ทุกก้อนบ่ได้แต่เฮา
แม่น
มาตัวก้อนบ่
มาบนหมู่สู่ทุกก้อนบ่ได้
มานาง
ตัวใดก็บ้า
ตาย
เต็
เออตะ
ตาย
ผู้ใดก็บ่เอาบ่ล่ะ
เฮ็ดหมู่กันมันว่าเอาไว้เฮ็ดหมู่กัน
เป็นหมู่ ไม่เห็นหมู่
บ่มีหมู่
บ่
อืม
แล้วก็ลำเรื่องเรื่องมือบุญเลยไปบ่แม่ได้สิไปได้
ชวนลูกสาวไปแล้วพี่น้อง
อืมชวนลูกสาวไปเลย
บุญชีอะไร
แม่
เด้พุ่น
ลำเรื่อง
สิไปมานาง
หมอลำเรื่องต่อกรคณะ
มาเอาไปละ
เออขณะโปสลามน้อยชมเชิญ
บ่ไปมันโว้ของเล่านี่ก็ลูกเล่าลูกชนะชแม่
คณะ จะปาซักบันเทิงศิลป์
เออหัวจ้างแล้วแหละเออ
เออ
ปันได้มีคู่กันอยู่
ตึกบ่ได้ บ่ได้เหิงก็ได้เนาะป่าเนาะไปได้หนองเจ้าน่ะมือมือหน้าตึกได้หนองเจ้า
ได้ไม่ได้ก็เข้าตึกไว้
ไหนพ่อเฒ่ามื้อหน้าถ้าว่าสาวนางสิไปเล่นน้ำและต้องตึกป่าอยู่หนองพ่อเฒ่าเป็นได
มามา ฮะ ได้จะเป็นยังเนาะเนาะ
ได้อยู่บ่
น้องประตูแห่งโตใหญ่แห่งหลาย
อืม อืมตัวใหญ่แห้งหลาย
พายเรือตึกเราได้ทางน่ะ
สองนองสามนองผู้นองลุ่มนองเทิงนองกลาง
อืม
อืม
มากนองไหน
บ่แล้วมือบุญละ
ปลาเลี้ยงก็มีบ้าง
ปลามิปลาเลี้ยงกะมันเบิดแล้วมีแต่ปลาบ่เลี้ยงแหละเนาะ
อืม
มีแต่ปลาปล่อยชื่อ
เออ
ปลาปล่อยซื่อๆ
หลายโพด
ปล่อยกับบอยู่นี่หันมันไล่ไปทั่วที่น้ำบัดยามมันนั่นหัน
อืม
แม่นแล้ว
นับขึ้น
ทางนั้นเออน้ำคืนน้ำน้องพังแล้วมันอาบตัวมันไปสิบ่ได้กินหยังเขานี่
นน้องมันอ่างกับน้องพังเลย
น้ำนี้นะ
มันมามันมาหลายได้ท่วมมานะ
เอ้ยน้องแขกน้องพังนี่มัน
โดย
ฉันมันมานี่นะ
เฮาตะกี้เฮาว่าไหนๆมือปีข่อยเว้าสุรพังนี่ปีบุญนำปฐมาเปิดใหม่
เขา คือว่าหันนะทุกยากบ่ได้ลดเนี่ยหายาก็บอกกันไป
มัน มันท่วมบ่แถวนี้พอเฒ่า
ท่วมไหน
ทางพุ่นก็มีแต่หัวโผด
น้ำน่ะบ่ได้เว้า
อืม มีได้น้อยเนาะ
เจ้า
อืมมี
บ่ได้
ไปเบิ่งอ่ะ
แต่หายง่ายกระปอกกระแปกยังบ่มี
เฮ็ดให้ไง
เดี๋ยวว่าสิแจ้งเลย
หายง่าย ถ้ากะลดไปไกล
คนบ้านนองกรุงมาสู่เมียอยู่ห่านไปไปเชียว
ยังว่า ใหญ่ก่อนสิลดใหม่
อืมแม่นเบิดบ่นานี่
ไปเพราะว่า
แถวนี้นะแม่นเบิดบ่
นี่เลยคันสูงสูงยาวขึ้นพุ่น
โอ้นาหลายอีหลี
นี่คูณฮอดพุดกบนั้นเออ
โอ้ ฮอดพุ่นอีก
เออฮอดพุดแล้วมันยาวขึ้น
โอ้
ได้พ่อเฒ่าเฮ็ดนาไหวอยู่บ่ถ้ามาอยู่พี่นะ
อีเออ เฮ้
จังว่านี่แหละ
เรื่องเห็นหน้าผู้ตู้บริยานไหนเราเว้า
เอาได้ไป จำหงค่ะ
อืม
เออ
บริยาตได้เห็นงานเนาะ
มันก็ทินเฮาไอ้
หมากกะถิน
ปัญหาแต่ทางงาน
ไปป้า
อืม
ผู้สาวนี่คือสิ
น้องชงก่อน
หาลุงช่วง
อืมน้องชง
ตกลงจังใดแต่ทางแม่นี่บ่ได้ติว่าแต่มักเนาะ
ลูกสาวลูกสาวบ่มักพอตู้บ่
เออบ่ตีบ่ตี
โอ้
บ่ตี
ย
แค่เข้ามาเอาไปก็เอา
ก็ได้ว่าหักแข่งกัน
เออเออ
บบ่ตีว่าเฒ่าว่าหนุ่มบ่
บ่
ปี
ติ
ตี
เอาเลย
แล้วแต่ลูกเนาะ
อืมแล้ว
แล้วแต่ลูก
ลูกมักผู้ใดก็เอาผู้นั้นพี่น้องเอ้ย
แต่ลูก อ่าทำมาเอา
บ่เพียงแต่หักแข่งกันอย่างนั้นก็พอทางแม่นี่บ่ได้ยาก
เอา เอาเว้าง่ายๆซะ เอาผู้หนุ่มก็เคยเอาแล้วเนาะไม่เท่าเนาะ เอาผู้หนุ่มเคยเอาแล้วก็มัน
เอาคนเฒ่าเองเถอะ
แม่น
เอาผู้หนุ่มให้เต็กมันไปติดหมู่มันบ่มาจ้อยได้ผู้หนุ่มได้ผู้เฒ่านี่ยังบางเทื่อเพิ่นมีประสบการณ์หลายเพิ่นฮู้จักเวียกจักงานฮู้จักหักแพงลูกแพงหลานได้
อืม
เออโต
ได้หันได้นี่แน่เล็กแน่น้อยนี่มาให้ลูกให้เมียได้
พุ่นลายลีนาไม่เฒ่า
แม่นแม่น
เออปลูกงัวลูกเอ้ย
อืม
คุณงัวหลายข้าวงามบ่ได้เว้าได้นี่เนาะ
จนล่ม
เออ มันหักงามอยู่เขาก็
อื ม
ไม่ได้ขึ้นมาอยู่นอกบ้านไปนี่ไม่เฒ่า
บางปีก็
สิคอยกินหันอยู่บ้านคำแคนคอยนี่ คนคอยนี่คนบ้านนะนี่พ่อแม่ก็อยู่นี่บัดเดี๋ยวนี้หันคอยเอาพัวอยู่บ้านคำแคนแล้วเอาไปอยู่ในนา
เอามาอยู่นะ
โดย
เออ อยู่นากี่คันจะเที่ยวปะลูกเก่าเราอยู่พ้นสองคนเขาเฮ็ด
อ๋อ
พ่อใหญ่เรามันธรรมดาได้ประวัติเราเมียละหลายได้
แม่นบ่
สามสี่คนผู้ละว่าน้ำข่อยเมื่อวานนี่
ไปสัมภาษณ์แล้ว
สามคนเฮ้ย
สามคน
อ้าวสามทั้งคอยนี่
โอ
ผู้ที่สามคือ้แม่สาวนาง
เออ
บ่ธรรมดา
คอยนี่ก็ได้ลูกหกคนมาหักเสียแล้วสองยังซีบันหนึ่ง
คือแล้วว่าว่าเมื่อวานนี่ก็ลูกเมียเก่าแล้วคือว่ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานํอยู่บางเทื่อก็บ่
ใส่ถุงตัวแพะ
อ่าบางเถื่อก็มาบางเถื่อก็บ่มาเขาก็เฮ็ดเฮ็ดหน้าเรานี่แหละเขาเฮ็ดคนละบอน
อืม
พูด
เขาก็เอาเมียแหละเขาก็อยู่
พูดทางนั้น
อืม
ทน
โอ้
สิคอยก็อยู่พี่
คนบนธรรมดาเนาะบางวัน
บ่ธรรมดาข้าวน้ำจำปาเด้แม่เฒ่าหลายอยู่บ่
แม่น
เออ ก็พอได้กินจุจุจัดจอดนี่แล้วมื้อปีกลุ่มปีบกุมนี่แหละคันพร้อมกันกินโฮมกับมันหมูกับบกุม
ได้แต่ละปี พอกุ้มเนาะ อืม
คันมาโฮมหลายคนน่ะบ่คุ้ม
เออคันเขาก็มาเอาเขาบ่เฮ็ดเขาบ่อยากเฮ็ดนาได้สมนั้นนะ
ได้ปีหนึ่งจักกระสอบนี่แม่
นี่นี่หันได้ปีหนึ่งเก้าสิบแปดสิบ
อยู่ในนี่นะ
โอ
ว้า
้
สิพอ
หลายกว่าฮอดหน้า
ได้หลาย
เฮ็ดนาแซง
ข่อยบัดนี้
ฮะ
เฮ็ดนาแซงนี่ชุกมันล่ะ
เดี๋ยวนี้นะ
อ่ะ
น้าแซงก็เฮ็ด
เฮ็ด
อ๋อ
หน้าปีก็เฮ็ดหน้าแซงก็เฮ็ด
โตะ เฮ็ดนาสองเทื่อปีหนึ่ง
อันนี้เฮ็ดในแซงนี่ว่านอาจจะซื้อปะแม่นอะไรก็สิได้รักสี่สิบชอบห้าสิบชอบกันมาจ้ะ
ป๊า ดโตะ พูด
หว่านไว้ดะล่าได้หั่นได
หว่านไว้ละล่าก็สี่ห้าสิบศอก
ใส่ปุ๋ยชามสอบปีนี้
โอ้
ใส่เอาแต่ชามสอบ
อืมอืม
คันไผดูนี่เฮ็ดลายก็ได้ขายเนาะนาแซงนี่ฮะ
เออ คันเพียงพอพุนพุยหันก็ได้ขายหรือว่าเฮ็ดลายมันมัน
หลายเติบบ่แม่นาอยู่พุ่นเฮ็ดนาแซงอะหลายเติบบ่
สีหายหังหายใหญ่หมดนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ทำสิเจ้ากาย
ไอ้ทำให้มีต้นยางอันบอนไผใหม่นี่บ่
เออเออ
กับบ่ใหญ่ปานใดฉันมีน้องจาน
เออสำนี้แหละ
สิให้สิให้ได้อยู่ประมาณ50ชอบแล้ววะ
สีให้ หาให้เออ
ถ้าว่าปุ๋ยฝุ่นพอมัน
สี่ให้นะ
หน้าแซง
โอ้ได้หลายอีหลี
บ่คือเฮาเฮ็ดนาปีได้
ว่านนี่หันนั่นนี่
ว่านเอาได้หรอก
คันดำนี่ได้กูหันน่ะวะ
เอา
อืมคันดำมันก็ได้ฮะ
หน้าปีก็เฮ็ดอีกบ่นี่ฮะอันโตที่เฮ็ดหน้าแซงน่ะ
นี่ใช่ บ่น้ำท่วมยามนั้น
ยามนั้นน้ำท่วมเฮ็ดได้แต่หน้าแซง
เออ นี่ ทางนี้ก็ช่วยนี่สิว่าอยู่ลุ่มมันท่วมยามนั้น
น้ำขึ้นแล้วบ่ได้เฮ็ด
เออบ่บ่ได้เฮ็ด
เลขบ่
เดือนสิบนี่มันก็ท่วมแล้วแหละนี่
อยู่นี่ก็เคยมีบ่แบบว่าน้ำท่วมนี่
นี่นี่ก็ท่วมนะ
ท่วมแบบว่าบ่ได้บกนี่มีบ่
คันน้ำเออ น้ำนองพังมาหามันบ่เฮิงสิหามือ
โอ้มันขึ้นมาแล้วก็
เออมันบ่เฮิง
สองสามมื้อนี่สิมันบกเวลาขาดฝนแล้วบก
เออ ขาดแล้วบกมันมันไหลหันก็ท่วมมาแล้วเนี่ยมันมันไหลเขาเพ่นปลายปลาบ่ได้พอโตปลานิลปลานั้น
เอ้า จักรจันทร์ห้องผู้ใดไปติดจักรจันทร์
ข้าวอีนางน้อยดิค่ะให้ไปติด
เจ้าบ่
สนางเต
แม่ไปติดกับไผน่ะ กับเจ้าบ่เราไปติดอยู่ทางใดได้ลายอยู่บ่จักรจันทร์แม่เจ้าไปหานะ
สามโต
อัดแน่พอน้องแพทย์
ได้สามโต
อย่าทิ่มขวดข่อยเด้
ได้หน่อยแท้ เฮ็ดจะได้สิพอกินน่ะนะ
มันพอมีเดี๋ยวมันหาไหม
ดูอดีสาวนางเนาะเราไปหาคุดอีปูหันได้เป็นคู่ดำ
งานนี่หันได้แชนหนึ่งได้เราไปแต่เช้า
เพิ่นนี่ยังบ่เชื่อได้ว่า ว่าได้เป็นร้อยร้อยสองร้อยโตเฮาวะ
เออ
อ่ะ
เพิ่นว่า
คุณจะได้แม่คือได้หลายแท้
เฮาไปขายอยู่พุ่นก็ได้ห้าสิบห้าสิบห้าก็เจ้าขายนี่นี่ก็ได้ห้าสิบเขาบ่ได้ถือมา
บ่นะค่อยค่อยจะฮู้ว่าขุดแม่นแนวใดคือว่าได้กระปูเป็นร้อยนะ
แต่ที่เราคุดจนเมื่อยยังพอร้อยโตที่พอร้อยหู้บ่ข่อยเต็มคู่ดำเมื่อวาน
ขุดเก่งขนาดเนาะ
หาได้กระเป๋าในกระถางสิเจ้าจะกินกินได้ไหมไปจีกินรถ
นี่ข่อยจนว่า
บ่แล้วไว้ให้เรา
เอาไว้ให้ไปสั่งบ่มีคนมาซื้อเขาก็มาเฮิงเฮิงเขามาแต่นึ่งเขามาซื้อฉันคอยไปตลาดฉันคอยซื้อบ่ได้ไป
ไม่เราขายไม่เราขาย
คู่ดำเบอร์สิบหกจะว่ามันน้อยชำไหนมันใหญ่ชำไหนเอา
อืม
เครื่องได้กระถางชิวๆหันบางเทีก็เต็มสองคนเขาขุด
โอ้
สำนี่ละมาแล้วเมื่อวานนี่
กินกับตำบักหุ่ง
เอาไปตอนเช้า
เอาไปล้าง
กระ
ทอดกินบ่
เอาแล้ว
ปูรีบ
พี่น้องเอ้ย
กรอบกรอบหักได้เบาลีเอ้ย
เนาะ
ให้พ่อน้องแพทย์กินกระปูดิบเป็นพยาธินะพ่อน้องแพทย์
กินกะทินี่นี่นี่ มามาบ่ได้ลายนี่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 
ของแซ่บ
เราไปเราไปเขาเดียวเรามา
โอ
อืม้
กระปูใหญ่อยู่บ่
ตก
ไอ้
ปูหยัง
ใหญ่แล้วนี่กระปูนา
ปูนานี่แหละเนาะ
หูนะ
กระปูน
ปูนา
เออ
า
ปูนาปู
อืมนี่เดี๋ยวพี่น้อง
นี่เครื่องอันนี้เขาโคดไปกันแม่บ่ไป
ไปแต่ละมือนะเครื่องพี่
เออ
ที่ได้คู่ไปหลายที่ขอจะยอมเมื่อวานนี่เขาเห็นเมื่อวานนี่
ทางเธอเราไปขุดเต็ม
ต้อง
คู่ดำมันเอาไปนะ
ต้องเอาของพอเท่า
จาน
ผายเนาะ
แม่น
คู่คู่ดำมันว่าที่เพิ่นเอาใส่เครื่องตำหุ้งไปฮะ
เช้าห้าเขาขายหัน โลนึงเช้าห้า
เกือบเต็มเมื่อวานนี่คุ้งหู
เช้านั้นเราไปเอาอยู่ที่แสดงหันเราถือรถ
จักโตจังพอโลนะแม่
ป้าโทกับคู่นึงอะ
บ่ได้นับเนาะ บ่ได้นับโต
ป๊าด
เต็มคู่ดำมันสองโล
พี่คู่นั่นหันไปมันกันสิได้สองโลได้สองโลทัน
นี่ลึกเนาะ
เต็มคู่ดำนี่แล้วเมื่อวานนี่ฮะโอ้
เออ
ยข่อยว่าไปคุดจังไหนนี่มันบ่เมื่อยบ่แม่นง่ายบ่นี่ฮะข่อยว่า
คุณเท่าไหน คุณได้ขายคนในเจ้าน่ะคันเจ้าคุณก็ชื่อโลห้าสิคันเจ้าคุณ
ยอม ยอมยอมยอม
โอ้ ให้พ่อแพทย์คุดจริงๆซื้อพ่อแพทย์โล50 บาทนี่ฮะคันสนาคุดได้จ้ะ
เออคันพอแพทย์คุณได้
ได้อยู่แต่ว่า
โลสาว
รสชาติสำรับ
พอได้กิน
โอ้เดี๋ยว
ขายแหละ อืมนั่นน่ะพี่น้อง
ตายโลดพ่อแพทย์เจ้าสิไหวอยู่บ่เกิดสิได้โลหนึงแต่นี่หาคำยันบ่ฮอดข่อยว่า
พอแพทย์คุณบ่เก่ง
ได้ได้อยู่ซ้ำกินแหน่สิหาโตถ้าเป็นโลบ่ได้ได้
ซ้ำนั่นว่าควรสานางหิวมาแล้วเมื่อวานเราขุดมา
เอาไปตลาดหันวางหันเขาก็ใช่แท้ๆแล้วทงสิบพันหัน
ข่อยก็ยังยอมแล้ววะ
โดยโดยโดย
ก็ไม่ได้เฮ็ดไรเฮ็ดไรเนี่ยเอาหมด
เดี๋ยวมากระถินไปกินครับอันนั้นเนาะ
เออ
กินกับตำบักหุ่งบ่
เอารถเอามาหันเอากระปูค่ะ
แม่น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 
อืม
อืมไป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 กินตำมะฮุ่งน้ำกันไปไปแม่ไป
นี่เลย ไปไปไป
แม่บ่ได้กินดอกเผ็ดกระเพาะไปแล้วลูก
ไปไอ้ายไป
เอา
ไปละกินตำมะฮุ่งไป
ไป
ป่า
อ่าโตพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว อืม
ไปเบาลิ
ปลาไปกินตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ
ก็ไปเอากระปูจำมาหงห่าง
กระปูบ่บ่บ่
ถือเอาโลด
เอาเอาซื่อๆดอก
อืม
กินแล้วมันพยาธิหลายเนาะ
เอามา ไปจี้กินกับจี้เอามีกินไข่ไว้อยู่หัน
มา
โอ้
เรื่อง
เตอ
พี่น้องเลย
คือสิไปเอาน้ำ
สาวนาง
เอลแปดจีบ่เอาแล
มึงก็เจ้าว่า แนวนั้น้ใด
วบาทนี้
บ่ได้คู่มือนี่มีแอนนาบ่ต้องห่วงเมื่อนอนตอนไหนก็บ่ได้
หัวค่ำก็บ่ได้บ่
หัวค่ำหัวแรงก็บ่ได้ ตอนเว้นตอนหยังก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
ได้ได้แบบไหนจ้ะ
นอกจากบ่กินแอนนาตรงนั้นโดยได้
เอา
เอาเอามากระทินมากระทินมากระทิน
ก็คือกันก็ให้พรเลยในข่อยเว้าเลยเนาะ
ให้พร ทานมื้อนี้ให้ไหลเข้ามื้อนี้โลด
ท่านชาตินี้บุญจะได้ชาติจะมาไผอยากทานเจ้าสิทานบ่แนวน่ะ
งานดีถามผู้สาวล่ะ
บ่
หาผู้สาวล่ะ
เอาบัด
เอาไอ้เอา
ทานชาตินี้บุญจะได้ขึ้นมาเนี่ยตู้ไพ่บ่ทานเลย
บ่ทานบ่
บุญจะได้สั้นหน้า
เอาน้ำละแนวอุ้ยสิน่ะ
เออจักทีได้เกิดบ่ได้เกิดเนาะ
เนาะ
ท่านมาเช่าอะไรเข้ามาแรงคนหลังมาหุบมาทานน่ะนั่นแหละวะ
อะไรครับแน่นี่
เพิ่นยังค้าอันนั้นอยู่
อันนั้นคือเนาะ
เอ้ามันจะคือ
ทานเดี๋ยวนี้ให้
บ่เจ้าอาจารย์ใหญ่ก็อยาเฮาว่าข้อยบ่ข้อย
บ่าวะไหลมาที่โน่น
โอ้ยค่อย
บ่ทานว่า
อย่าให้จะนางตามเราจะ
เป็นไข้หากดี
ชาติท่านชาตินี้บุญจะได้ชาติจะมาเนี่ยจักได้เกิดบ่ได้เกิด
ยายมันคืน
ก็เที่ยวบ่ได้เกิด
ใครก็ ใครก็ยังบ่ฮู้เด้
ยังบ่ได้ฮู้เด้ออันน่ะนาง
แล้วจะเลยถามเพิ่นเนาะเพิ่นมาจังใดถามเพิ่นเนาะ
ชาติ การเรื่อง
มาเจ้ามาในในอภัยเจ้า
มื้อนี้ก็มาฮอดพี่
นะ
มาในใดมันนี่ฮะ
มื้อนี้นะ
มาฮอดพี่เนาะ
มาก็ว่าจะเห็นหน้าชาวนางเลยแหละว่า
เอ อก็เฮ็ดแหละ
พูดข้างๆนี่เด้บ่อยากเห็นใช่ป่ะ
ผู้ข้างๆเด้พ่อเฒ่า
นะ
ผู้ข้างๆ
ตรงทาง
เออ
เด้ยังโสดอยู่ได้ถามมึงดู
ก็บ่จักอยู่ผู้นี้ก็ได้เคยก็เคยไปเยาอยู่แถวบ้านเพิ่นเป็นหมอได้
โอ้
นะครับ
อันผู้นี้ว่าอันลำอัน
เออผู้นี้แหละ
ใช้กับตู้ก่อน
เออ
ไม่ก็บ่ต้อง
พ่อเฒ่าให้ลองลองต่อก่อนลำกับอันเพิ่นอยู่เบิ่งรู้จักก่อน
ก็ก็ล่ำบ่
อ่า
จังว่าแล้วจักเขาจะล่ำแบบใด
ก่อนลำอัน
เดี๋ยวลำเจ้ายักคือเบิ่งเอาเถอะครับเดี๋ยวมันทำ
ได้คู่ได้หยังคือบ่ต้อง เล่าอันห้องพวกมันนะในหนองน่ะ
แน่นอนนะ
แม่น
เดี๋ยว
อู้มันลงเลยสิ
เพิ่นมาหาสาวนางเพิ่นสิมาหาจีบข่อยมันก็บ่ว่าละวะเอ้ย
เออ เห็นบ่
บ่แม่น
เออนี่
เพิ่นยังโสดเด้
ลูกแพทย์มาอยู่ที่เด้อเด้อล่ะ
อ่าๆๆ
เจ้าเป็นสาวนวลหนานาลีบ่มีครูนี่ คือเพิ่นนี่เนาะ
อืมอืมอืม
ให้ได้ผัวผู้ฮู้ให้ได้ชู้ผู้กู้ ผู้โก้กายเกี้ยงดังท้อง
เออทีเดียว
เรื่องมาม่า
ลักษณะถูกต้องทำแต่ความดีมีสมบัติเรือลายเวียกงานการบ้าน
เอาให้เอาให้เรานะให้เราตาม
มีหลักฐานเนื้ออันหนาแน่นมาเครื่องแค้นไว้วันนี่นี่เจ้าหนึ่งพันอยากได้ผู้ใดว่า
อยากได้
ตอบมาหน่อยไหม
พญาโบญาได้
กับท่านั่นว่าเจ้านึกพันอยากได้ผู้ใดก็ให้ได้ผู้นั้นผมใจเจ้าปรารถนาเพิ่นว่าเนาะ
ตามก่อน ให้ตาจะชุกกันตามบ่แม่น
ลาพี่พายเอ๋ยละยาสู้มาตัวให้น้องโลมาตกชานมบ้านที่ยัง
นอกจาก ว่า
ละพี่พายเอ๋ยตัวให้เช้าน้อแม่ห่างห่างแล้วบัดบ่เอา
เจ้าหรือบ่
ไผ
ละยานแต่อายมาเว้ายานบ่แน่สะเด้อพี่ ลาควลาดีดีๆคือสายบ่มีไผสิมาเว้าลาบาดว่าชูกะแม่นเจ้าไอ้แผ่นเอ้ยกะแม่นเจ้า
อ๋อมาพอหมอลำน้ำมือนี่เนาะ พอมาลำเนี่ยเป็นจังไดตุผาย
ละพี่พายเอ้ยละอยาสู่มาเนอปากเว้าความนั้นนั้นเอ้ยว่ามา
หนาววะ
มากแท้
เอามา
อ๋อ
แต่ยังว่า
เอาบานนี้ กันบัดนี้เอา
เจ้าหายังหนุ่มแน่นบ่มีแผ่นบ่มีขูเพิ่นว่า
อ่า
ให้ได้ผัวผู้ฮู้ให้ได้ชู้ผู้โก้กายเกี้ยงดังท้อง ลักษณะให้ถูกต้องทำแต่ความดีมีสมบัติเรือหลายเวียกงานการบ้าน มีหลักฐานหนาแน่นบ่เครื่องแค้นไว้วันนี่นี่เจ้านึกพัน อยากได้ผู้ใดก็ให้ได้ผู้นั้น ผมจะเจ้าปรารถนา นอกจากนี้เจ้าจะทำการค้าจะทำนาให้รวยมาบาปก็บ่ให้เห็นเว้นก็บ่ให้ต้อง เงินทองนั่นหลังโฮมเด้อนางเด้อ
สาธุ
น่าแต่ว่าก่อนลำนั้นมันก็ไปหลายอย่างเนาะเล่าเนี่ยก็เว่า
คันว่าได้ยินแล้วบอกคันเงินคำให้โฮมก็โฮมหมดทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็ให้ได้หมด
เออ ก็หลายอยู่ความว่าความลำก็ได้
สู้ก็บ่ให้อยู่ทางแดนแพนก็บ่ให้อยู่ทางไกลให้ทางเหนือทางใต้ก็ให้พ่อผู้ไกลๆนี่ก็ยังมีแฮง
โอ้ยจะต
เอ
โอ้
้
ย
ย
คักว่า
ได้ปะ
อันนั้นสนาง
ฮีจะฮีจะฮีจะได้นี่ฮะ
สนาง
เอาเมื่อ
ฉันน่าจะตำคงในชุกๆนะ
หาคู่มาอันตบได้ปึงปึงปึ
แม่นบ่
อ่า
ง
เจ้า
ว่าต่อ
เป็นกองนี่
เจ้าเป็นสาวนวลหนาหน้าลีบ่มีครูเพิ่นว่า
อืม
สาธุเด้อขอให้บุญส่งโยสู้คำคำแรง เจ้าผู้น้อยดองแดงสิโยกยางไปทางไหน
หมอนเรื่องนะวะนี่ฮะ
เอ้ารับเรื่องแล้วเราก็รับเนาะ
ลำเรื่องต่อก่อนพระเอกเก่าได้นี่ฮะ
ขึ้นรถไฟหรือเรือยนต์อย่าพบโจรคนหาย
อืม พระเอกพาย
อืม
เจ้าจะไปเหนือใต้ทางไกลประเทศต่าง บุญจงน้ำตามหลังคอยระวังแวดล้อมตามก้นนางเงา เจ้าจะอุกอังเศร้าถูกโศกในใจเด้อ ลูกพ้อยไพ่ทางหลายยาจะมีมาตอง บาดเจ้ามีสองซ้อนนอนน้ำเป็นครูให้ได้ผัวผู้หูให้ได้ชูผู้กูตัวเจ้าปรารถนาพ่อนะ
พี่น้องเลยประตูพายนี่พระเอกเก่าหมอลำเรื่องคณะลำเรื่องต่อก่อน
พ่อได้มีคนบ่าชื่อไอ้นอพี่พาย
เอาขึ้นลุกไป
กันว่าเป็นผู้ใส่ให้พ่อพายสะเด้ออายให้พ่อพาเอ้ยสะเด้อสู้เอามาขึ้นกองเอา
ปึ้ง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 โอ้ยคำพิกรกับหมอแค้นนี่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดพี่น้อง
จะไปตีป่าไปนั่นขนาดเล็กครับ
มาเวียนอยู่แต่
จี้ห่างมันก็ไม่มาแล้ว
ประตูพายนี่เมื่อก่อนเราเคยเป็นพระเอกหมอลำเรื่องคณะ
ถือคู่แล้ว
ศรีวิไล
มวยถือคู่แล้ว
ปุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ไหน
ประตูพาย
เมื่อก่อนนะ
แสดงว่ามาวันนี้ก็
เอาเอาโออิชิแล้วกินเด้อเอาโออิชิแล้วกินเด้ <laughs> เออ
ได้แล้วได้แล้ว
บ่เจิดญาติกินโออิชิน้ำเรา
หมอแค้นเราสิมาเรามาแล้วเราอยู่บ้านนั่นนะเฮ้ยนำน้องแย่งนจะได้อะไรอันกี้ได้ทั้งมาลำผู้ชายนะนะโอ้เอาไปลำบัดโคกแล้วตอนนี้
โกกลางบ่
มีไผมีโม
โอ้
อืม
ว่าบ่ได้อันนั้นกันนะ
โอ้
แต่จริงกับบ่วันใดดอกแดนฮอน
มันฮ้อนเนาะ
แบบหลีกเลี่ยงบ่ได้แบบว่าเกรงใจเรา
โอ้แม่นายแม่น
เอาแนวนี้นะบ่เป็นหมู่เราแม่ยังเนาะ
<laughs>
แบบนี้
โออิชิ
โออิชิ
โออิชิกรีนทีพะนะซาผสมน้ำผึ้ง
เด้ นี่นี่นี่
ตัวนี้บะ
เอ้ย
ตำไม่ชนะตำแม่
เอาไป
มันเซลมันสุกแล้วละวะเพิ่นพวกนั้น
บ่ใส่ใหม่ยังดังกว่าใส่ใหม่บ่ดัง
ไม่มันต้องฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามพุ้นมันโมแมน
ยังมาตำนะ
ไปให้เจะนั่งตามจะถ่ายคลิปเลย
เอาตำตำอย่านั่งตำ
ไปเอาให้เจะนั่งตาม
ให้สาวนางตำหมักหุ่ง
เป็นได้ที่เราโดนมาจะนั่งตาม
สาวนางที่ตำแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย
ก็จะไปถ่าย
หมักหุ่งคนละเมือง มันก็สิคือกันอยู่บ่กับหมักหุ่งเมืองจับพรนี่สาวนางหมักหุ่งเมืองเซโนเมืองอุทุมพรนี่แม่นแม่นข่อยอยากว่าชิม
เจ้าเจ้าบ่เอามาน่ะตุ
สาวนางคนดังเด้อตำมา
สีมือสาวนาง
นางจะตำมาหงให้กินเนาะ
หงเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยแซ่บบ่สนางตำนี่
สาวนางตำ
รอลุ้นว่าสนางตำแซ่บเอาคนขึ้นป้าเขาเทพเสพคาถา <laughs> เสพคาถาเหล็กนี่
เชฟกระทะห้างไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
คาถาเหล็กบ่เนี่ยใส่มันเลย
บอกกระทะไหมกระทะไหมก็ได้เอา
เรามันความเด้อโขกหันลูกเล็กลูกเล็ก
ไม่ได้ไปกินจำนะ
อืม
คอมรถบ่ได้กินจ้อย
อ่ามา
ได้ช็อตเด็ดได้เนาะ
สาวนางเด้อมื้อนี้เด้อตุกอนเด้อตุกอนตุพายไม่ใช่ตุพายที่แตกเลยบ่
ตู้ตู้พายไปคิด ไปคิดว่าก่อนล้ำแล้วบัดนี้ฮะ
สาวนางตมตำเพิ่นน่ะมาตามมาสมดีก็ยังบ่มีสามีก็ตอนนี้ก็ยังโสด
โสดแท้ๆบ่สาวนาง
ไปได้บักโบดก็ขอให้มา
ซุบลงข้างล่างมันนะเขาเขาเออแล้วเขาลงข้างล่างเออแล้วค่อยง่ายง่ายขึ้นเด้อ
เทียมข้างบาทว่าซุมสาวนางมาตำสมอร่อย
โอ้ย
แยดแยดแยด
ผู้บ่าวรุ่นน้อยหรือผู้
อ่ะเทใช้นั้นเลยเนี่ย
มาตั้งแต่นาง
บ่าวรุ่นใหญ่
จบเอาพัดชิมก่อนชิมเลยชิมเลย
แต่ผู้ใด
ชิมก่อนชิมก่อนแซ่บบ่
เห็นใจ ก็รีบมาชิมได้ชิมได้ไหม
ตักด้วยนะ พอเลยชิมเลยชิมเลย
ให้ประตูพายนะชิมเนาะ
ชิมได้แม่ทุกไผ
เขาว่าเขาว่าชิมมือสาวนางเขาว่าพอดีมันนะชิมด้วยนะ
ชิมอยู่ภาษาไผ
ให้ประตูให้ประตูชิม
ตักด้วยคนจะชิมให้บ้างไหม
จางเข้มก็บอกเด้อประตูเด้อเจ้าจะว่าแซ่บอย่างเดียวได้จางก็บอกว่าจางเข้มก็บอกว่าเข้ม
นี่เด้ ให้อันนะฮะ
เออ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 
เออบอกเราได้จะได้เปลี่ยนแปลง
เอารีบมาชิมรีบมาชิมทันที
เอาเบิ้งบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าเห็นดีรับใจก็ต้องกดใจ
เป็นไง
ว่าแน่ใช่บ่
อย่าเทมละนึง
พอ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 
อ้าวแล้วแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บแล้วสั่งให้พ่อล่ะ
แซ่บแล้วพอแล้ว
น้ำตาลหน่อยนึง
ตอนนี้จะมาพ่อกันเนาะ
มาพ่อไม่งามเมื่อตอนควรบินบัดนี้
อ่ะพออ่ะ เทจานนั้นเลยพอละ
จุกแม่
สนางตำแซ่บมา
เรื่องดีอยู่ถ้าล่างนี่ก็เรื่องดีพอดีก็เรื่องดีอยู่
ดีหยัง
แซ่บเนาะ
เจ้าไม่เยาเลยท่านน่ะบ้านเขาก็เรื่องเจ้าเนาะ
คันว่าพระเอกหมอลำเรื่องมาเจอนางเอกหมอลำเรื่องนี่
อ้าว
เฮาว่าย่านตู้พายนี่สู่เล่าบ่ได้ก่อนลำนี่
จังว่าแล้วเฮาก็ว่าบ่หลายเนาะ
เอ้ยเราจะไปได้
เจ้าหังยังหนุ่มน้อยผัวห่วมบ่ทันมี
อ่ะ
มีอยู่หักแต่ว่านี่นี่ลากันแหละเนาะ
อืม
เจ้าหังยังหนุ่มน้อยผัวห่วมบ่ทันมี
ถ้าอาจารย์ปลาป่ะ
อ่า
เจ้าได้ทำความดีแก้วเพิ่นว่า
โดย
ได้หยังนะบ่เฒ่า
สิ่งเจ้าทำไปแล้วจงปกคุ้มตุ้ม
ได้หยังนะ
หืม
ตอม ให้มีคนหักหอม
ได้หยัง
หักและหักหักและคำเห็นเราเนี่ยเนาะ
โอ้
พร้อมกับมาหยกย่องเจ้าว่าว่าดี ปัจจุบันนี้เจ้าสิ